สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบายโคโชคครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ 20 ต้นไม้ใหญ่มงคลรวยทรัพย์น่าปลูกในสวนนอกบ้านท่านผู้ฟังครับ อยากปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อความร่มรื่น ทั้งทีก็ควรเลือกปลูกต้นไม้ที่ปลูกแล้วเป็นสิริมงคลแก่บ้านด้วย จะดีหรือเปล่า วันนี้ทางช่องของดีอีสานบายโคโชค มี 20 ต้นไม้ใหญ่มงคลรวยทรัพย์น่าปลูกในสวนนอกบ้านมาฝากท่านผู้ฟัง นอกจากจะเย็นกาย บ้านร่มรื่นแล้วยังดีต่อใจอีกด้วย ซึ่งแต่ละต้นไม้ที่นำมาให้เลือกนั้น ล้วนมีความหมายที่ดีและก็เป็นมงคล มีต้นอะไรบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลย 1. ต้นสัก ต้นสักเป็นต้นไม้ใหญ่มงคลรวยทรัพย์ต้นแรก ที่คนโบราณมักปลูกไว้เพื่อความเป็นมงคลนั้นก็คือต้นสัก เพราะคนไทยโบราณเชื่อว่า หากบ้านไหนปลูกไว้ในบ้าน จะส่งผลให้คนในบ้านมีศักดิ์ศรี มีเกียรติยศ บรรดาศักดิ์ ผู้คนนับถือ และก็ยังมีความเชื่อว่าจะมีพระอินทร์ประจำบ้าน 2. ต้นขนุน อยากให้มีผู้คนคอยสนับสนุน ผู้ใหญ่รัก อุปการะอุดหนุนจุนเจือ ก็ต้องปลูกต้นไม้มงคลอย่างต้นขนุน เพราะอะไร เพราะมีความเชื่อมาตั้งแต่สมัยโบราณว่า หากบ้านไหนปลูกต้นขนุน จะมีคนคอยหนุนนำและก็สรรเสริญ 3. ต้นวาสนา ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่เหมาะแก่การปลูกในสวนที่บ้าน ถัดมาก็คือต้นวาสนา มงคลตั้งแต่ชื่อต้นไม้เลย โบราณท่านเชื่อว่าต้นวาสนาเปรียบเสมือนต้นไม้เสี่ยงทาย ที่ปลูกแล้ว หากเจริญออกดอกงอกงาม จะทำให้ผู้ปลูกประสบความสำเร็จดังใจหวัง และก็มีโชคลาภ 4. ต้นแก้ว ต้นไม้มงคลดอกสีขาวบริสุทธิ์ และก็ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆต้นแก้ว ซึ่งมีความเชื่อกันว่า หากปลูกไว้ในบ้านจะช่วยเรียกทรัพย์ ส่งเสริมให้ผู้ที่ปลูกมีโชคมีลาภและก็ร่ำรวย 5. ต้นราชพฤกษ์ ต้นไม้ที่ควรปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลถัดมา ก็คือต้นราชพฤกษ์ มีดอกสีเหลืองอลาม มีความหมายสื่อถึงความเจริญรุ่งเรือง มีเกียรติ คนไทยโบราณนิยมนำใบของต้นราชพฤกษ์ไปใช้ในพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ จึงเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ 6. ต้นมะยม ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากให้มีคนรัก คนนิยมชื่นชอบ คนเมตตา ต้องปลูกต้นมะยม และโบราณยังเชื่ออีกว่าหากปลูกไว้ทางทิศตะวันตกของบ้าน จะช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ 7. ต้นโกศล ต้นไม้ยืนต้นที่นิยมปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล และก็มีสีสันสวยงามต้นโกศล ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นต้นไม้แห่งโชคลาภ ปลูกแล้วจะทำให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข จะช่วยปัดสิ่งชั่วร้ายออกไป 8. ต้นทองหลาง ต้นไม้มงคลประจำบ้าน ใบสวยงามสีทอง มีความมงคลสมชื่อก็คือต้นทองหลาง เชื่อว่าหากปลูกไว้ในบ้านจะมีทองไหลมาเทมาร่ำรวย และก็เพื่อความเป็นสิริมงคลบ้าน และก็ผู้อาศัยควรปลูกไว้ทางทิศเหนือของบ้าน 9. ต้นนางกวัก ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่จะช่วยกวักสิ่งดีๆ กวักทรัพย์ ก็ต้องต้นนางกวัก เพราะเชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกไว้จะช่วยกวักเงิน และกระโชคลาภเข้ามาสู่คนในบ้านไม่ขาดมือ 10. ต้นมะลิ ถัดมาคือต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่มีดอกสีขาวบริสุทธิ์ นิยมนำดอกมาใช้ในพิธีกรรมหรือถวายพระคือต้นมะลิ ซึ่งเชื่อกันว่า หากปลูกไว้ในบ้านจะส่งผลให้คนในบ้านพบเจอแต่ความรักที่บริสุทธิ์ และก็พบเจอแต่ความรัก คนรักคิดถึงอยู่ตลอดเวลา ต้นที่ 11 ต้นทับทิม ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์สำหรับปลูกหน้าบ้านแล้วจะเรียกทรัพย์ นั่นก็คือต้นทับทิม เชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกจะส่งผลให้บ้านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ และก็ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ 12 ต้นกระดังงา ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่คนโบราณนิยมปลูกเพื่อส่งเสริมให้คนในบ้าน มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับถือสรรเสริญและก็มียศ ดังชื่อกระดังงา อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านมีแต่คนรัก คนชื่นชมอีกด้วย 13 ต้นมะขาม ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่ปลูกแล้วเชื่อว่าผู้คนจะเกรงขาม เป็นที่น่านับถือ เป็นที่รักของคนรอบข้างนั่นก็คือต้นมะขาม รวมถึงมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่สามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ เราจึงมักเห็นคนเฒ่าคนแก่นิยมปลูกไว้ในบริเวณบ้านนั่นเอง 14 ต้นกวนอิม ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่มีชื่อเหมือนเทพเจ้าของจีนนั่นก็คือต้นกวนอิม ซึ่งคนไทยก็เชื่อว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หากปลูกแล้วจะเป็นสิริมงคลแก่บ้าน และก็ส่งผลให้คนในบ้านร่ำรวยเงินทองด้วย 15 ต้นกล้วย ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่นิยมปลูกกันมากอีกหนึ่งชนิด เพราะสามารถนำส่วนต่างๆของต้นมาใช้ประโยชน์ได้นั่นก็คือต้นกล้วย เชื่อกันว่าหากปลูกต้นกล้วยไว้จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ทำสิ่งใดก็สำเร็จอย่างง่ายดาย เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนั่นเอง 16 ต้นบานไม่รู้โรย ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่หมายถึงความรัก ความยั่งยืน มั่นคง และก็อดทน ต้นบานไม่รู้โรยเชื่อกันว่าบ้านไหนปลูกไว้ จะช่วยส่งผลให้คู่รักนั้นรักกันไม่รู้โรย ไม่จืดจาง และก็ผูกพันมั่นคงต่อกันตลอดไป 17 ต้นโป๊ยเซียน ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่เหมาะแก่การปลูกในสวนหน้าบ้าน และก็เชื่อว่าจะมีโชคลาภดึงดูดทรัพย์เข้ามาแก่คนในบ้าน ต้นโป๊ยเซียน ซึ่งมาจากภาษาจีนแปลว่าเทพยดาทั้ง 8 พระองค์ 18 ต้นมะม่วง มาต่อกันที่ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่นิยมปลูกกันมายาวนานอย่างต้นมะม่วง ที่เชื่อกันว่าควรปลูกไว้ทางทิศใต้ของบ้าน แล้วจะสามารถป้องกันไม่ให้ผู้คิดร้ายรังแก หรือใส่ความคนในบ้านได้ และที่สำคัญยังส่งผลให้ร่ำรวยเงินทองอีกด้วย 19 ต้นไทรย้อย ต้นไม้ใหญ่มงคลรวยทรัพย์ที่โบราณเชื่อกันว่าเป็นที่อาศัยของเทวดา ก็คือต้นไทรย้อย หากบ้านไหนปลูกไว้จะส่งผลให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข มีเทวดาคุ้มครอง สามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง อีกทั้งต้นไทรย้อยยังเป็นต้นไม้ดูดสารพิษด้วย 20 ต้นไผ่ ต้นไม้ใหญ่มงคลรวยทรัพย์อีกหนึ่งชนิดที่ควรปลูกไว้สวนนอกบ้านก็คือต้นไผ่ ซึ่งเชื่อว่าหากปลูกแล้วจะส่งผลให้คนในบ้านรักใคร่ปองดองกัน มีโชคลาภ และก็ไม่ถูกผู้อื่นเอาเปรียบ และก็ยังเชื่อว่า จะทำให้คนในบ้านสุขภาพแข็งแรงเหมือนต้นไผ่อีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ฟังครับ 20 ต้นไม้มงคลรวยทรัพย์ที่เหมาะสำหรับปลูกในสวนนอกบ้าน เยอะจนเลือกไม่ถูกกันเลย ซึ่งแต่ละต้นนั้นก็มีความหมายที่ดี และก็น่าปลูกทุกต้นเลย ลองเลือกต้นที่ชอบแล้วไปหามาปลูกกัน รับรองว่า ทั้งความร่มรื่นและความเฮงความปัง จะเกิดอย่างแน่นอนท่านผู้ฟังครับ การปลูกต้นไม้นั้นก็มีทิศทางในการปลูก ซึ่งถ้าเราศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ย เรียกว่าการจัดสวนตามหลักฮวงจุ้ย ทิศไหนปลูกแล้วเฮง สำหรับใครที่กำลังอยากตกแต่งบ้านด้วยการจัดสวนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าควรจะจัดสวนอย่างไร ให้ถูกหลักฮวงจุ้ย เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล วันนี้นะครับทางช่องของดีอีสานบาย Kruchok ได้ทำการศึกษาในเรื่องของฮวงจุ้ยการจัดสวนตามทิศต่างๆมาฝากท่านผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นหลักการจัดสวนของตกแต่งสวน และก็ต้นไม้มงคล ที่เหมาะกับการนำมาปลูกในสวนทั้ง4ทิศ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภความเป็นอยู่ หน้าที่การงาน ความรัก และก็ความสัมพันธ์ จะมีอะไรบ้างนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ทิศเหนือให้ปลูกต้นชวนชม ทิศเหนือมีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน การจัดสวนควรตกแต่งด้วยน้ำและก็หินเป็นส่วนประกอบหลัก จะเน้นสีโทนเข้ม เช่นสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำ ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลมากขึ้น หากมีตุ๊กตากบ รูปปั้นปลาและก็เต่ามาตกแต่งสวน จะช่วยให้มีความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านอีกด้วย ต้นไม้ที่จะนำมาจัดสวนควรเป็นไม้พุ่ม เพราะไม่ค่อยชอบแดด แต่ถ้ายิ่งเป็นไม้มงคลด้วยแล้วก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เช่น ว่านเศรษฐีกอบทรัพย์ ช่วยให้เงินทองไหลมาเทมา ทำมาค้าขึ้น ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เสริมโชคเรื่องเสี่ยงดวง นอกจากนี้หากดูแลจนต้นไม้เจริญงอกงาม ก็จะนำความสุขความเจริญมาให้ ชวนชม ชวนชมช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้กับเจ้าของบ้าน เป็นที่นิยมชมชอบ ได้รับความเมตตาปราณีจากคนทั่วไป ว่านเศรษฐีเรือนนอก ท่านว่า ช่วยป้องกันคุ้มครองคนในบ้านให้ปลอดภัย หากเลี้ยงจนแตกกอ ออกงามก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เช่นเดียวกัน ทิศตะวันออกท่านว่าให้ปลูกต้นไผ่ ทิศตะวันออกนั้นช่วยส่งเสริมในด้านสุขภาพร่างกาย ชื่อเสียงและสติปัญญา ควรตกแต่งสวนด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ไม้พุ่มขนาดกลาง หรือไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีสีสันสดใสมองแล้วสบายตา เน้นต้นไม้ที่ต้องการแสงแดดแค่ครึ่งวันเช่น ต้นไผ่ ต้นไผ่ช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล มีปัญญาหลักแหลม ยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินไหลมาเทมา ต้นปีบทำให้ทรัพย์สินเงินทองที่มีอยู่แล้วยิ่งเพิ่มพูน ยังทำให้คนในบ้านมีชื่อเสียงเกียรติยศ ต้นทับทิม ช่วยป้องกันอันตรายจากสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาหาคนในบ้าน และก็เป็นต้นไม้ที่สื่อถึงชีวิตที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทิศใต้ ต้นมะม่วง ทิศใต้นั้นเกี่ยวข้องกับการงานเกียรติยศชื่อเสียงและอำนาจบารมี ข้อควรระวังเรื่องขั้นตอนการจัดสวน เพราะทิศใต้มีพลังงานด้านลบแอบแฝงอยู่ ฉะนั้น การจัดสวนจะต้องไม่ทำการใดๆที่เกี่ยวกับการใช้ไฟเผา การตอกการตัดหรือการรื้อถอนซ่อมแซมต่างๆ ไม่เช่นนั้นจะส่งผลร้ายต่อคนในบ้าน ควรจัดสวนดอกไม้หรือต้นไม้มงคลเช่นต้นมะม่วง ส่งเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยป้องกันคนพาลอันตรายทั้งปวง ต้นตะโกนาท่านว่าช่วยให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเรียน ทั้งยังมีสุขภาพที่แข็งแรง ต้นว่าส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ฐานะร่ำรวย และก็มีอำนาจ ทิศตะวันตก ต้นกัลปพฤกษ์ ทิศตะวันตกเกี่ยวกับการศึกษาหาความรู้ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เหมาะสำหรับจัดเป็นมุมทำกิจกรรมต่างๆ เช่นสนามเด็กเล่น หรือพื้นที่ฝึกโยคะ ของตกแต่งสวนที่ช่วยเสริมสิริมงคล ได้แก่ตุ๊กตาเซรามิกโมบาย และการจัดสวนไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ หรือไม้เลื้อยที่ช่วยบังแดดยามบ่าย ต้นไม้ที่เหมาะกับการจัดสวนเช่น ต้นกัลปพฤกษ์ ช่วยให้ชีวิตประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่คนในบ้าน ต้นมะขาม ต้นมะขามช่วยป้องกันภูตผีปีศาจและก็สิ่งชั่วร้าย มีแต่คนเกรงขามให้ความเคารพนับถือและมีแต่คนชื่นชม ต้นโพธิ์ด่าง ช่วยเสริมบารมีคุ้มครองคนในบ้านให้มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยรูปใบที่มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ หากนำมาปลูกไว้ก็จะทำให้คนมีแต่คนรักนิยมชมชอบ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับการจัดสวนตามหลักฮวงจุ้ยที่นอกจากจะมีความหมายดีๆแล้ว ยังช่วยให้บริเวณรอบๆมีบรรยากาศที่ร่มรื่นอีกด้วย และหากใครที่กำลังจะลงมือจัดสวนใหม่ ก็อย่าลืมนำไอเดียจัดสวนตามหลักฮวงจุ้ย ไปลองปรับใช้กันดู เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้าน ได้อย่างมีความสุขท่านผู้ฟังครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ